สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะจ้า อันนี้ก็คือสวนดอกไม้เด้อพี่น้อง แล้วก็เบี้ยหมากหุ่ง น้องต้อยสิมาปลูกอัน หมักเพชรพี่น้องเอ้ยปลูกกระถาง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็น้องต้อยผสมเลยเด้อพี่น้องอันนี้ ขี้ดินผสมอัน ขี้แบ้แล้วก็ขี้แกบน้อยนึง ผสมกันใส่ลูก ก็ฟ้าเพิ่นอันอาใส่อันถังน้องต้อยซื้อถังมาแล้วก็สิปลูกเบี้ยหมักเพชรใส่พี่น้อง เอาใส่ลูกเอ้ยยับเข้าใกล้ๆ อันนี้ก็เบี้ยดอกอัน ต้นดอกดาวเรืองหรือว่าดอกดาวเฮืองเนาะบ้านน้องต้อยเฮา กับปลูกหมักเพชรปลูกซินี่เพราะว่าไก่มันบินเข้ามันก็เลยมาสะนะ เฮาก็สิปลูกใส่ถังเลียนเอา ตัวนั้นก็แม่นดอกไม้พี่น้อง ของแม่น้องต้อยเพิ่นมักปลูกเดี๋ยวไปปลูกอันบางแรงนี่ก็ ปลูกต้นมักหุ่ง ยอดมักอื้อ นี่เด้ แล้วก็เบี้ยดอกไม้เพิ่นเฮ็ดปลูกใหม่อีกแหละ ปลูกอยู่สวนแล้วเฮ็ดสวนน้อยๆพี่น้อง หายใส่ฟ้า สวนก็สิเป็นบ่ใหญ่ปานใด แคมทางพี่น้อง ภาคทางพุ่นก็ขายเลขพี่น้อง อากาศร้อน <laughs> วีวับวับอยู่ ใส่ลูกใส่เต็มๆเด้อ เต็มพ่อบ่ลูก สบายดีพี่น้องสบายดีเทื่อ รถไก่ทาง เฮ็ดเหี้ยไหมลูกยังมา เอามาพี่เอาทางเป้ามาไม่ให้ เอาทางเป้ามา เต็มแล้วบ่ลูกหาย เอามาพี่หายแล้วล่ะ หายแล้วก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง ปลูกเบี้ยมักเพชรพี่น้องเอ้ย สำนี้ก็พอแล้วลูก ปวดนั่งเลยเปื้อนแล้ว พี่มาอยู่ข้างพี่ คอยหุบบันดินมันหมุนหมุนมาบีบใช่ไหมลูก นี่บีบบีบมันเป็นหมุนสิบีบสิ มันเป็นก้อนนะบีบสิเด้อ ขี้แบน ขี้แบกัน ฮะ มาน้อย
มา
ใส่ลูก
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
แปด อัน
ขี้หินออกได้ลูกเอ้ยมีขี้หิน ฮุบดีๆแม่ฮุบเต็มๆแม่ หมดอยู่บ่ ครับเอาเอามาใส่อีกค่ะลูกใส่มันเต็มเต็มเพื่อมันยอบลง สมมันเข้ากันขี้แบ้กับ ขี้แบ้กับขี้ดินกับขี้แกบ เอามาทางหนึ่งค่ะลูก
ปีขี้ดิน
เพลงกล้องก่อนพี่น้อง ให้ขี้ดินก็แล้วแล้วพี่น้อง เอาน้ำใส่บ้านี้ พาเอาน้ำมาใส่ให้แม่พานี่ใส่ในนี้เด้อ ให้เท่าละอันนี่ให้ให้มันให้มันลงแบบนี้
ที่ดิน
เดี๋ยวคอยถ่ายใส่เด้อ ให้แบบนี้ให้เท่าละอันให้ให้ลง คอยให้ได้มันเหี้ย อันนี้ก็คือเบี้ยมักเพชรของเฮาพี่น้อง น้องฟ้าลูกฟ้าเพิ่นเรียนใส่ ปลูกมักเพชรใส่ เบี้ยน้อยๆนึงดอกเบี้ยบ่ได้ใหญ่ปานใด ใส่ละลายนี่เลย แล้วเฮาก็สิเรียนเรียนเว้นเนาะ เรียนแล้วก็ตั้งตั้งเว้น พอมันใหญ่แล้วเฮาก็เอาออก ใหญ่เทื่อก็สิบ่ได้ออกเลยปลูกคานี่เลย ถ้าหากมันบ่ยาว เด้ได้แล้วพี่น้อง ใส่แล้วบ่ลูก มาเด้อปลูกมักพริกนำกันเด้อพี่น้อง คอยเฮ็ดลูก ใส่อีกน้ำ มันบ่ฮอดพื้นมัน ยับออกแม่มันเปื้อนแม่ถือมันเปื้อนได้นี่ คอยถอกใส่ แคมทาง หดใส่อีกเออบอนแม่ปลูกก็หดใส่ มาเด้อมาปลูกมักพริกน้ำกันเด้อ
มาพริกก่อน
อ๋อเหยียบเบี้ยเพชรแม่ฮะ อ๋อจะนำมันตายแล้วไปเหยียบมัน ใส่อีกน้ำนี่ลูกมันบ่พอ ใส่หลายๆเบิ่ง ใส่น้อยมันก็บ่ฮอดขี้ลุ่มมันละ ได้แล้วตัวแม่ใส่ตัวลูกบ่ทันใส่ มาเด้อปลูกหมักเพชรนี่ ปลูกลัดแรงตอนประมาณ ห้าโมง ได้แล้ว ใส่อีก ปลูกตอนห้าโมงแรงพี่น้อง นี่ จะน้อยมันขึ้นงามๆ ทำสวน บ้าน เฮ็ดเหี้ยไม่ดูหัวมัน <coughs> อู้ตัวนี้เป็นละง้องละแงงเนี่ย น้อยๆยาวๆซ้ำบักเผ็ดกะ หากมันยาวแล้วพี่น้อง เออใช่ ใช่มาอีกทางนี่
จะส่งอ่านบนใจ
บ่บ่ต้องปลูกลูกปลูกบ่เป็น อันนี้ก็คือเบี้ยหมักหุ่งพี่น้องเหี่ยวไปแล้ว ต้องใส่แม่บอกว่าต้องใส่มันสิเหี่ยว มันสิหักค่ะ
นี่
มันสิหักของแม่ ปลูกบ่เป็น เอาน้ำหดใส่นี่ตัวแม่ปลูกแล้ว เออถอกใส่ถอกแห้งแล้วมันล้นด้วย เอามาเถอะนะ อ้าวมีปลูกแล้วก่อน มีเวียกมีงานปลูกมะเขือพี่น้องกล้าเป็นแล้วต้องมาปลูก อืม
เอาพวกนั้นนะคือปลูก ปลูกยาว
อืม ไม่ได้จะปลูกมัน มันบ่มีทางปลูกล่ะ เอาก็ปลูกใส่ขี้ดินเอามะฮุ่ง ไง
ปลูกแค่ตัวนี้ดิ
อ๋อมันบ่มีอันใส่ลูกเอามา เอามาอันทางฮะ นี่เรียบร้อยพี่น้อง ล้างมือแม่เนี่ย
ลูกสองต้น
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนนะจ้าคลิปนี้กลับพอสบายดีพ้อคลิปหน้าด้วยจ้า
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
<laughs>